ถึงเวลาที่จะเป็นการอุทิศส่วนกุศลอันยิ่งใหญ่ให้กับพ่อนิดสาธิตทองจันทร์ในลำดับนี้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะแม้ว่าภารกิจภาระงานจะมากมายเราทราบดีว่าวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งท่านผู้นี้ผู้มาเป็นประธานให้กับพวกเราท่านเป็นผู้ที่คุ้นเคยอยู่กับสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์และให้ความดูแลให้การห่วงใยต่อพ่อนิดมาโดยตลอดท่านเป็นอดีต ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและอดีตหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยท่านสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศค่ะประธานฝ่ายคฤหัสถ์ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดประธานในลำดับนี้กราบเรียนเชิญค่ะ
และกราบนิมนต์ ประธานฝ่ายสงฆ์พระเดชพระคุณพระครูโสพลวินัยวัฒน์หลวงปู่เวิน คุเนสโก รองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดประธาน ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศ หลังจากที่ประธานสงฆ์ได้วางดอกไม้จันทน์แล้วจะได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้า วางดอกไม้จันทน์เมื่อพระคุณเจ้าลงมาจากฌาปนสถานแล้วดิฉันจะขออนุญาตจัดระเบียบนะคะขออนุญาตด้วยความเคารพค่ะจะขอจัดระเบียบบนศาลาให้บนศาลาลุกขึ้นมาก่อนเพื่อตั้งแถวด้านหน้าสองแถวขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์แล้วลงที่ซ้ายและลงที่ขวาหลังจากบนศาลาเสร็จก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ตามเต็นท์และด้านหน้าเพื่อการจัดระเบียบอย่าหาว่าเราจู้จี้แต่เพื่อความเป็นระเบียบและความสวยงามในการครั้งนี้จะเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งประวัติศาสตร์อีกหน้าใหม่ของไทยกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผม
กราบนิมนต์ค่ะ บนฌาปนสถานประธานฝ่ายฆราวาสท่านสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศและประธานฝ่ายสงฆ์รองเจ้าคณะ จังหวัดกาฬสินธุ์หลวงปู่เวิร์นที่เราทราบกันดีเป็นที่รักแก่นใจของพี่น้องเราถ้าบอกว่าวันนี้เมตตา ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งพระเทพวชิระคุณาทานเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยวันนี้นะคะกราบนิมนต์เจ้าค่ะและคณะสงฆ์ทุกรูปกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ครับ พร้อมสามเณรบวชใหม่หน้าไฟด้วยนะครับพร้อมกันเลย
ได้ค่ะ และพี่น้องยังยังอยู่อยู่นะคะยังอยู่อยู่ค่ะ ค่ะ
ครับจากนั้นนะครับ จะตามด้วยท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับที่อยู่บริเวณศาลาตรงกลางก่อนนะครับขอให้ทุกท่านที่อยู่ในเต็นท์นะครับแล้วก็บริเวณด้านนี้นะครับรอสักครู่นะครับ
รอสักครู่ค่ะรอสักครู่นะคะค่ะ
วันนี้เรามีแผ่นซีดีนะครับจากกรุงไทยนะครับ
อ่าขอ
หลากหลายอัลบั้มเป็นของที่ระลึกนะครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะ อ่าขอทางหลวงปู่เรานะคะอ่าได้วันนี้เรามีบุญได้ ปู่ขาค่ะปู่ขา เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ค่ะปู่คะค่ะค่ะนี่คือเนื้อนาบุญของพ่อสาธิตทองจันทร์รถหมายเลขทะเบียนสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งเคลื่อนรถของท่านด้วยท่านผู้ว่าสุภสิทธิ์ค่ะ
ครับ
ค่ะอยู่ด้านหลังตะกร้า เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งนะคะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเคลื่อนรถด้วยเคลื่อนรถด้วยค่ะดิฉันขออนุญาตจัดระเบียบแถวแป๊บหนึ่งค่ะอ่าขออนุญาตจัดระเบียบแถวถอย เธอเอาเกิบฉันมา ค่ะ อ่ะพี่น้องใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อได้ขึ้นเบิดสุคนค่ะขึ้นเบิดสุคน
ขออนุญาตนะครับเราจะตั้งเป็นแถวนะครับ ค่อยๆทยอยนะครับเพราะว่ายังมีช่วงของคอนเสิร์ตของเรานะครับ ที่จะมีการแสดงต่อในช่วงที่สามนะครับวันนี้ถ้าแฟนเพลงยังอยู่นะครับศิลปินก็จะอยู่ร่วมกันกับเราครับ เดี๋ยวด้านนอกนะครับชะลอก่อนนะครับอย่าเพิ่งเดินเข้ามานะครับ ตอนนี้ด้านในเบียดเสียดนะครับขออนุญาต ชะลอด้านโน้นก่อนครับอ่าชะลอก่อนนะครับชะลอก่อน
ค่ะว่าว่าจังไหนก็น้อง
ครับเมื่อวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วนะครับลงบริเวณบันไดด้านซ้ายนะครับแล้วก็เดิน
อ๋อ ค่ะ ซ้ายและขวา
ออกไปส่วนบันไดด้านขวาครับพอท่านลงแล้วนะครับให้อ้อมด้านหลังเมนนะครับ
ค่ะ อ้อมด้านหลังเมนเลยค่ะ
แล้วก็ออกไปทางศาลาสงฆ์ เมื่อสักครู่นะครับเหมือนกันครับ
ค่ะ
ชะลอก่อนนะครับด้านโน้น
อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
อยู่แต่กับชะลอครับก็ต้องจมมาตายครับชะลอคนมา
ค่ะ อ่ะอ่ะดรแจ็คถอยอันนี้มานิดนึงได้ไหมให้พี่น้องได้ยืนค่ะ
ครับผม สาธุเด้ออีพอเฮา เมื่อนี้ผู้ใดเข่าแถวเป็นระเบียบนะครับให้ผู้นั้นมีโชค
ให้ถือลอตเตอรี่ค่ะ
ครับให้ผู้นั้นมีโชคถือลอตเตอรี่เด้อพ่อเด้อ
อ่ะพี่น้องว่างดอกไม้จันทน์เราให้อยู่หน้าเวทีเด้อบัดนี้เด้อให้ไปอยู่หน้าเวทีค่ะ
ครับ ผู้ใดว่างแล้วอ้อมออกไปจองที่นั่งด้านหน้าเวท
จองที่นั่งด้านหน้าเวทีค่ะสอดเศร้ามาเนี่ยค่ะ
ี ครับผม รับประกันว่าถ้าพี่น้องยังวางดอกไม้จันทร์ไม่ครบนะครับ
ค่ะ
กสิทานะครับถามเมื่อสุคนนะครับจังสี่ เข้าสู้ช่วงต่อไปครับพี่น้องครับ
แมนค่ะถ่าจนเบิร์ดสุคนพุ่นละค่ะถ่าจนเบิร์ดสุคนเนาะมาตาใสนี่พี่น้อง เอฟ ซี นี่มาตาใส
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์พุ่นบ่โอ้ยนอมาสอน
มาตาบุรีรัมย์
เมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
มาตาใสก่อนครับ
เจ็ดสองสองหนึ่งเคลื่อนรถด้วยค่ะเจ็ดสองสองหนึ่ง
มาจากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
รถทะเบียนหมายเลขเจ็ดสองสองหนึ่งเคลื่อนรถของท่านด้วย
เจ็ดสองสองหนึ่ง ลืมเงินไว้หน้ารถครับไปเอาเด้อนะครับเปิดกระจกทิ้งไว้พร้อม คนหยางมาลืมเงินไว้หอบักใหญ่กระจกกับบ่ปิดครับเจ็ดสองสองหนึ่งครับไปเบิ้ง
ค่ะ เจ็ดสองสองหนึ่งค่ะ
ครับหอโอโยอยู่
ค่ะ นี่คือภาพนี่คือบรรยากาศค่ะวันที่หกกันยาพ่อลาลับไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นมาหา พ่อนิดสาธิตทองจันทร์สิ้นชีวาอนิจจาสุดขานขับเกินรับใจค่ะ
ท่านรองยืนตามคนมึงเนี่ยก่อนที่เขาเสียใจที่ตามนี้เลยเอามือกลางไว้ก่อนแป๊บนึงผมกับผมนี่ไปกลางขุนแล้วกลางผม จัดแถวไว้ยืนไว้ขวางไว้แล้วกลางแขนออก คนนี้เข้าไปยืนกลางคนเนี่ยท่านรองทำไมเข้าไป เออยืนเข้าไปเป็นกลางแขนออกปุ๊บ กลางไว้นั่นละยืนหนังเข้าหนึ่ง อ้าวขอเวลาห้านาทีนะครับจะเฝ้าอันนี้ผู้สิถือเลขเยอะนี่ก็ผมสิกัน ผมสิลงทะเบียนไว้นี่หน้าตาเศรษฐี
อ่า อ่า สาธุสาธุค่ะขอพระอินทร์อยู่เทิงฟ้า
เอาค่อยๆยาวไปไปไหน อย่าเฝ้าหนีครับอย่าเฝ้าหนีเนี่ยให้ท่านนายก
เทวดาอยู่ทางหลุม มาชุมนุมโจดสู่ผู้ผู้ยืนเข่าแถวไว้ไว้เฝ้ายาสิไล่สตเนาะอ่า
ครับ
เพิ่นมาติดตั้งใจให้ ค่ะ พี่น้อง สะอ่อนเนาะเพิ่นว่าสะอ่อนหินสะอ่อนหญ้าสะอ่อนน้ำสะอ่อนป่าสะอ่อนฟอนสะอ่อนแอนสะอ่อนพินสะอ่อนแค้นอ่อนซ่อนเอฟซีพอสาธิตทองจันทร์แม่รัตดาเจ้าไปเฮ็ดหยังไว้พี่น้องมาหักเจ้าคักแท้
ครับลงได้ครับขึ้นได้ลงได้
สะอ่อนหลายพี่น้อง มาตะบุรีลัมย์พะนะ มาตะบุรีลัมย์มาตะบุรีลัมย์จะเฝ้าเมื่อเด้อแม่เด้อ ฟังหมอลำสะก่อน มาจากพิษณุโลกก็มี
เอา ท่านร้องปูนไปอีกแล้วเตี่ย
อ่าผู้ใดหิวเข่าเด้อพี่น้องเด้อหิวเข่าก็ไปกินเข่าเงื่อนเจ้าภาพสะก่อน ค่ะ ให้นักดนตรีบัดนี้
เอ๊ะสบู่
ดรแจ็ค ดรแจ็คเอานักดนตรีขึ้นเลยบัดนี้
สบู่วรางคณา มะขามขิงผสมน้ำผึ้ง ให้พนนะครับเพิ่นเพิ่นแจกอยู่ไหนไหมหันหลังกลับแม่
อ่า อาจารย์นักดนตรีค่ะอาจารย์นักดนตรี
นั่น นี่แม่แจกสบู่อยู่เนี่ย สาธุ
หลวงปู่สินทรัพย์จรณธรรมโมหลวงปู่สินคิดเท่าค่ะวันนี้มาร่วมบุญด้วยจำนวนเงินสองหมื่นบาทค่ะสา
ร่วมบุญ สองหมื่นบาทสาธุ
ธุสาธุค่ะขอพระอินทร์อยู่เทิงฟ้าเทวดาอยู่ทางลุ่มเด้อปู่สินทรัพย์เด้อมาชุมนุมโจทย์ซื้อหลวงปู่ไว้ไว้ฟ้ายาสิไลหลวงปู่มาท่านทอดน้ำมีพอสองหมื่นบาทขอให้อีพอสมมาตรแม่งดังใจเจ้าปรารถนาเด้อพอเด้อย่างไปใส่ไก่มีคนหักคนหอมมีลูกศิษย์ลวงหาทั่วประเทศทั้งประเทศไทยทั้งต่างประเทศน้ำค่ะสาธุสาธุ
ครับค่อยๆย่างขึ้นครับว่าแต่จะเหยียบตีนกัน <laughs> เบิ่งเอากันเด้อครับพี่น้องเฮานะครับ พยุงกันขึ้น คนหลาย นะครับนอมือนี้เป็น ประวัติการเป็นภาพจำเป็นความประทับใจนะครับของครอบครัว ของแฟนคลับของ เอฟ ซี ของทุกผู้ทุกคนนะครับมือนี้
พี่น้องขา ทอดวางผ้าบังสุกุลบุญอุทิศ พระสงฆ์นำสำรวมจิตณเบื้องหน้าเพ่งพินิจแผ่พลังตั้งเมตตาส่งบุญญาแด่ท่านผู้วายชนสงพิจารณาผ้าบังสกุลสมดุลธรรม
เอฟซีจาก สปปลาวนะครับขอบพระคุณนะครับ
อามาจากลาวก็ม
เอฟีซีสปปลาวอยู่ไหนครับขอเสียงหน่อย
มาจากลาวก็มี จิตน้อมนำสมาธิมั่น
นะครับ ต้องบอกว่าศิลปินสองฝั่งโขงนะครับบ่แม่นศิลปินเฉพาะในบ้านเฮานะครับ
ป่านนี้เรานอนยิ้มปุยปุยอยู่
ยังไม่ได้ไปเปิดเบิงจักพอแล้วยิ้มอยู่จังไหน
อ่ะเรานอนยิ้มต่อพี่น้องมาหลายปะเนี่ยเนาะ
แม่นบ่ ครับ
ค่ะ อากาจังหวา ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ โอมาจากมุกดาหาร
มาตมุกดาหาร
มุกดาหารเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะมาเฮ็ดบุญน้ำเด้อจากมุกดาหารค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะอ่าว่างานกับพี่น้อง
เหมารถมา
หกคนจ้ะมาหกคน
อ่าพ่นน่ะเอาหันหน้าไปทางพ่นเด้อบัดนี้พี่น้อง
เอา เอาถ่าจักสองสามเพลงเนี่ยพี่น้อง เอาจักหน่อยเนี่ย
อ๋อ อ่าดรแจ็คค่ะเพิ่นขอไม้มาสั่นค่ะ อ่าพี่น้องว่างดอกไม้จันทร์ละกหันหน้าไปทางเวทีเด้อบัดนี้เด้ออ่าก่อนอื่นก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องเราพิธีการจบลงแล้วพี่น้องเอ๋ยเสียงแซวๆส้มซืนไทยพี่น้องตื่นห่าวลบยาวต้องเวยฤดูค่ะตูหลูเจ้าผู้พัวดอกตางอย่าเหือนนางทั้งดีเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีความสุขถูกอย่ามีมีมากไกลอันว่าความเจ็บไข้วัดไอให้ไก่หางขอให้อยู่สืบสั่งเมืองบานอยู่เกษมเล่าข้าวเปลือกให้สูงเพียงปลายตาลเด้อพี่น้องเด้อเล่าข้าวสารให้สูงเพียงปลายพาวหน้าข้าวเจ้าให้ไกลสุดสายตาหน้าข้าวเหนียวให้ไกลสุดเสียงห้องค่ะให้มีผู้งามอ่องตองเป็นผู้นอนนำให้เจ้ามีเงินมีค่ำเต็มถุงเต็มไทยให้เจ้ามีเฮือนหลังใหญ่แอมฝากระดานให้เจ้ามีลูกมีหลานนั่งห่มสาบลาบให้เจ้ามีโชคมีลาบอยู่ดีมีแห้งแบนมือไปให้ได้แสงแข้งมือไปให้ได้แก้วมณีลำคาข้ามทุกผู้ทุกคนได้เด้อสาธุค่ะสาธุค่ะมาอาปากเบิ่งดีแต่ <laughs> เอาส่งต่อไม่เลยเนาะ ส่งต่อไม่ อ๋อค่ะเดี๋ยวเราจะกราบนิมนต์คณะสงฆ์นะคะ ลองไปเลยลองไปเลยค่ะอันบันทึกภาพกับบันทึกภาพไปในโตรถเด้อรัตดาเด้อบันทึกภาพไปในตัวเลยเพราะว่ามันจัดระเบียบไม่ได้แล้ว
นี่จะประเดิมไปก่อนนะครับเรียนเชิญศิลปินนะครับทุกๆท่านนะครับร่วมกัน
ค่ะ อ่ามันจัดระเบียบไม่ได้ ค่อยๆไปล่ะค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆค่ะ
นะครับ ร้องเพลง นะครับ ไว้อาลัยพินิจสาธิตทองจันทร์
ค่อยๆไปค่ะ
นะครับเรียนเชิญนะครับศิลปินท่านใดประสงค์นะครับ
อ่าขออนุญาตอาจารย์นกดนตรีเลยค่ะยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า อาอาจารย์ เฉลิมพลมาลาคำขึ้นเวทีจักบาทในท่านนายก ท่านนายก <laughs> ท่านนายกกสิขึ้นกาฬสินธุ์คือเก่าค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วกาฬสินธุ์กำดินดำน้ำซุ่มพี่น้องเอ้ย โอ้พ่อไปแล้วพ่อไปแล้วพ่อเฉลิมพล อ่านายกหำไปแล้วนายกอ่า
กำลังยาง
มาแล้วครับท่าน
คันถ้าคนรู้นิสัยของอาจารย์เฉลิมพลสิบ่เอิญพ่อจะต้องเอิญอาจารย์
อ่า
ห้ามเอิญพ่อนะครับเด็ดขาด <laughs> บ่คือพ่อสาธิตนะครับต้องเอิญอาจารย์เฉลิมพลเพิ่นบ่อยากเฒ่าเด้อครับ เพิ่นบ่ยอมเฒ่า
มาแล้วครับท่านนายกนะครับเฉลิมพลมาครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคนนะครับผม
ครับ เอาสู้ๆเนี่ยพี่น้อง
สวัสดีครับ
อาจารย์ทำ
มันคือแดดเทบานนี่ อาจารย์
สปอตไลท์เพราะ
ขาดเธอขาดใจครับ วันนี้ ฮะ ทายอยู่บ่ เดี๋ยวเด้อ